สวัสดีครับ สวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของฟูลแบ็ก ฝั่งขวาและฝั่งซ้าย ของทางหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ ตามที่ผมจั่วหัวเอาไว้เลยนะฮะ สิ้นยุคทองเทรนต์กับร็อบโบสู่ 2 แข้งตัวจี๊ด เคอร์เคสกับฟริมปงฮะผมเชื่อว่า The Kop ใน Eka Channel ตื่นเต้น กับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะได้เห็นว่าตัวหลักแบ็คขวาแบ็คซ้ายก็คือเทรนต์คือร็อบโบเป็น 2 แกนหลักคนสำคัญ แต่เมื่อเวลามันผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ทุกอย่างย่อมมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่มีอะไรจีรังครับ อย่างเทรนต์เนี่ย ก็ไม่ได้ต่อสัญญากับทีมเพิ่มเติมตัดสินใจย้ายออกนะครับ ก็มีกระแสที่ไม่ค่อยเห็นด้วยในการตัดสินใจของเทรนต์ครับ แต่เมื่อเทรนต์ตัดสินใจแล้ว ก็เป็นไปตามนั้นนะครับเดอะค็อปเองก็มองไปข้างหน้ามากกว่ามาจมปลัก กับในเรื่องของเทรนต์อะไรแบบนี้ ส่วนร็อบโบแน่นอนทุกคนทราบดีว่าตอนนี้อายุอานามก็มากขึ้นอายุ 31 ปีแล้วตำแหน่งแบ็กซ้ายก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็เลยมีชื่อของเคอร์เคสนะครับแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางด้านบอร์นมัธนะครับเข้ามา รวมถึงทางฝั่งขวาเป็นฟริมปงนะครับ ก็เป็นการเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้น ของการเปลี่ยนแปลงเป็นจุดเริ่มต้น เข้าสู่ยุคใหม่ ก็เป็นจุดเริ่มต้นสู่ยุคใหม่ของกุนซืออาร์เนอร์อย่างแท้จริงนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้ครับแบ็คขวาแบ็คซ้ายของทางหงส์แดง ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อน ชื่นชอบในแนวทางนี้นะครับ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางอีกา Channel นะครับ เพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกก่อนครับ ประเด็นแบ็คขวาครับแน่นอนพอเทรนต์จากไป ตอนนี้เดอะค็อปมาโฟกัสกันที่ผู้ที่อยู่ และผู้ที่มาใหม่นะครับ ผู้ที่อยู่เนี่ย ก็คือคอนเนอร์แบดลีย์พอหลังจากที่เทรนต์เนี่ยไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยโอ้โห โอกาสของคอนเนอร์แบดลีย์นะครับแบ็คขวาหนุ่ม ชาวไอร์แลนด์เหนือเนี่ยเปิดกว้างอ้าซ่าทันทีเขารู้เลยว่านี่คือโอกาสที่ดีมากๆของ คอนเนอร์แบดลีย์ในการที่จะยึดตัวจริง ต่อให้ว่าจะมีผู้มาใหม่ แต่ก็ต้องบอกว่าซีซั่นหน้านะครับในซีซั่น 2025-2026 เนี่ยน่าจะเป็นซีซั่นของคอนเนอร์แบดลีย์ที่จะได้รับโอกาสมากขึ้น อย่างน้อยเขามีในแง่ของการที่เขาคุ้นเคย แล้วก็ได้เรียนรู้แท็กติกจากทางกุนซืออาร์เนอร์แล้ว 1 ปีเต็มๆนะครับดังนั้นก็ย่อมได้เปรียบ ทีนี้ผู้มาใหม่อย่างฟริมปงนะครับเขาก็ต้องมา ทำการแข่งขันกับคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับที่มี คุณสมบัติที่ดีในแง่ของการเล่นที่เปลี่ยนไปด้วยพลังงาน การเล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยมนะครับการเข้าปะทะที่แข็งแกร่ง การเข้าสกัดที่หนักหน่วงนะครับรวมถึงการเติมเกมขึ้นหน้านะครับเรียกได้ว่าเจ้าหนูคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยไม่ได้เป็นสองรองใครนะครับดังนั้นผู้มาใหม่อย่างฟริมปงนะครับที่ในวันนี้รอแค่การชูเสื้ออย่างเป็นทางการเท่านั้นก็ต้อง พึงระวังให้ดีนะครับถ้าเหยาะแยะขี้แอ๊กไม่ทุ่มเทไม่มุ่งมั่นบอกเลยว่าเป็นตัวสำรองได้แบบง่ายๆแต่ถึงอย่างไรครับตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนำมาสู่ยุคใหม่ที่น่าจับตามากๆนะครับคุณคงได้เห็นนะครับว่าสไตล์ที่ชัดเจน character ที่แข็งแกร่งของทางคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเขามีดีในเรื่องของเกมรับส่วนฟริมปงนะฮะ แบ็คขวาชาวดัชนะครับจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็มีดีในแง่ของความจี๊ดจ๊าดความเร็วความคล่องตัวนะครับที่จะมาเติมเต็มการขาดหายไปของเทรนต์นะฮะซึ่งแน่นอนครับความเร็วของเขาความคล่องตัวของเขาย่อมทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย ได้ผลประโยชน์จากจุดนี้ เพราะว่าความเร็ว หรือว่าในเรื่องของ speed มันจะช่วยยกระดับการเล่นเกมรุกให้กับลิเวอร์พูลได้จริงๆนะครับ เพราะว่าในเวลาที่เล่นเกมรุกคุณต้องรุกให้เร็วนะครับ และเพื่อไม่ให้กองหลังฝั่งตรงข้ามตั้งตัวกันติด ดังนั้นอาศัยความเร็วนี่แหละรวมไปถึงการเล่นเกมรับ ความเร็วก็มีความสำคัญเช่นกัน เพราะว่าความเร็วคืออาวุธชั้นยอดนะครับที่จะสามารถ speed แข่งกับคู่ต่อสู้บรรดาปีกบรรดาริมเส้นที่มีความปราดเปรียวมีความว่องไวได้แบบถึงพริกถึงขิง ลองคุณมีแบ็คขวาที่เชื่องช้าอืดอาดยืดยาดสิครับบอกเลยว่าคุณโดนเจาะได้แบบทั้งวี่ทั้งวันน่ะ ดังนั้นเรื่องของความจี๊ดจ๊าดจากตัวฟริมปงหายห่วงเช่นกันครับ สิ่งที่เดอะค็อปเนี่ยอยากจะเห็นก็คือการเติมเกมการประสานงานการเชื่อมโยงกับโมซาลาห์ในซีซั่นหน้าของฟริมปงหรือจะเป็นคอนเนอร์แบรดลีย์ก็ได้ แบ็คขวาที่ดี นอกเหนือจากจะมีความเร็วต้องมีความเข้าใจในเกม ต้องมีความครบเครื่องเล่นได้หลากหลายแบบ และแน่นอนต้องประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมข้างหน้า ให้ได้อย่างลงตัว เพื่อที่จะช่วยกัน ผนึกกำลังกันเข้าทะลวงเขตโซนคู่แข่ง แล้วก็ทำประตูนะครับดังนั้นนี่คืออีกจุดหนึ่งที่เป็นการบ้านของฟริมปงรวมถึงกุนซืออาร์เนอร์ในการที่จะทำให้ฟริมปงหรือคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับทำงานร่วมกับโมซาลาห์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก็เชื่อว่าผู้มาใหม่อย่างฟริมปงเนี่ยกุนซืออาร์เนอร์เนี่ยเขามีคู่มือการใช้งานอยู่แล้วนะครับเขารู้ว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะยกระดับการเล่นของทีมและพัฒนาฝีเท้าส่วนตัวของฟริมปงให้ออกมาเกิดผลประโยชน์สูงที่สุด ซึ่งแน่นอนฟริมปงยังอายุน้อยแต่ร้อยความสามารถสามารถพัฒนาต่อได้ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกุนซืออาร์เนอร์เองก็โชว์ผลงานระดับ masterpiece ให้เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะมีคู่มือการใช้งานของนักเตะแต่ละคนอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆ คือไรอันกราเฟนแบก ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าไรอันกราเฟนแบกเนี่ย จะสามารถเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข 6 ได้อย่างเนียนตาและมีประสิทธิภาพมากกว่าในยุคของเจอร์เกนคล็อปนะครับนี่คืองานที่ยอดเยี่ยมของกุนซืออาร์เนอร์ที่ทำให้เดอะค็อปทุกคนได้เห็นแล้ว แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเนอร์แบรดลีย์ฟริมปงนะครับ อาจจะมีบางอย่างที่มันขาดหายไป อาจจะไม่ได้เห็นการเปิดบอลที่โค้งสวยๆ แล้วก็แม่นยำนำไปสู่การได้ประตูเหมือนเทรนต์ แต่พลังแห่งการวิ่ง ทะลุทะลวงคู่แข่งความเร็วความปราดเปรียว ความสามารถของฟริมปงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธสำคัญ ในเกมริมเส้นฝั่งขวา และยังรวมไปถึงความสามารถของฟริมปงที่ ขยับตัวเองดันขึ้นสูงได้ ในเวลาที่โมซาร่าไม่อยู่ เจ็บป่วยโมซาร่าหายไปฟริมปงขึ้นไปข้างหน้า นะครับผนึกกำลังร่วมกับคอนเนอร์แบดลี่ด้านขวา อ่ะแบดลี่ ทำหน้าที่เกมรับเต็มๆฟริมปงจัดไปเลยเกมรุก นะครับเดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่งที่โมซาร่าไม่อยู่แน่ๆนะครับกับภารกิจทีมชาติอะไรแบบนี้ดังนั้นมันน่าสนใจนะครับการทำงานร่วมกันของฟริมปงแล้วก็คอนเนอร์แบดลี่อย่างน้อยๆ จุดนี้จะเป็นจุดที่มีการแข่งขันสูงมาก ไม่ได้เหมือนเดิมที่เทรนต์เนี่ยแทบจะการันตีตำแหน่งตัวจริงมันเลยทำให้ตรงนั้นเนี่ยมันมีความเบาบางนะครับดังนั้น ซีซั่นต่อไปผมบอกเลยว่ามันสะเดาเร้าใจแน่ๆสำหรับการชิงตำแหน่งตัวจริง ตำแหน่งแบ็คขวาของลิเวอร์พูลนะครับทีนี้ไปดูประเด็นที่ 2 ประเด็นสุดท้ายครับตำแหน่งแบ็คซ้าย นี่คือจุดที่สาวกหงแดง มีความเป็นกังวลมาสัก 1-2 ปีแล้ว แม้ว่าในช่วงขวบ 2 ปีที่ผ่านมาจะมี แอนดรูโรเบอร์สันกับคอสตาสซิมิกาสคอยประจำการ แต่เมื่อดูจากสัญญาณ จะเห็นได้ว่า มันมีสัญญาณปัญหา มันมี ความรู้สึกที่บอกว่าควรจะต้องเปลี่ยนได้แล้ว นะครับ ร็อบโบนะฮะตอนนี้อายุอานามมากขึ้น 31 ปี แม้ว่าจะมีความขยัน ความมุ่งมั่น ชอบเติมเกมรุก ครอสบอลอะไรแบบนี้เหมือนเดิมนะฮะ แต่ด้วยตามวัยความเร็ว ความปราดเปรียว ความฟิตของเขา ก็ค่อยๆ drop ลง drop ลงตามอายุไง ดังนั้นซีซั่นหน้าไม่สามารถคาดหวังกับร็อบโบได้ เช่นกัน คอสตาซิมิกัสเนี่ยก็ชัดเจนว่ายังไม่ดีพอกับการยืนระยะรักษาตำแหน่งตัวจริง เขาเป็นแบ็กซ้ายที่ดีคนหนึ่งนะครับ มีช่วงเวลาที่ดี มีคุณภาพในการเล่นเกมรุกถือว่าใช้ได้ แต่ขาดอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือความสม่ำเสมอความคงเส้นคงวา นะครับ นี่คือเรื่องที่แบบ ไม่สามารถยืนระยะได้เอาง่ายๆ รวมถึง ในเวลาที่เล่นดีก็เล่นดีนะ แต่เวลาที่แย่เลยแย่ใจหายเลย แล้วก็เป็นแบ็กซ้ายที่ยังขาดความแน่นอน ดังนั้นไม่สามารถที่จะ คาดหวังในการเป็นตัวหลักได้ คือถ้าเลือก1ใน2ยังคงต้องเลือกร็อบโบให้อยู่ต่อ เพื่อเป็นแรง support ของผู้มาใหม่ ผู้มาใหม่คือมิลอสเคอร์เคส เคอร์เคสนะครับแบ็กซ้ายของบอร์นมัธเนี่ยเอาตรงๆนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่า ไอตอนที่ปี 2024 ใช่ไหมฮะ หลังจากที่ตลาดหน้าหนาว 2023 เนี่ยที่บอร์นมัธมีข่าวกับทางเคอร์เคสในช่วงเวลานั้น แล้วมาย้ายจริงๆ ก็คือในช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนนะครับ ย้ายเข้ามาอยู่บอร์นมัธเนี่ย ราคา 15 ล้านปอนด์เป็นราคาที่ถือว่าถูกนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ไม่ได้มองเขาไม่ได้โฟกัสไปที่เขา ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่บอกว่า เข้ามาแล้วยังไงต่อ ก็ต้องอาศัยเวลาสักพักหนึ่งในการพิสูจน์ตัวเอง เพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นลีกที่เพียบไปด้วย โอ้โห เสือสิงห์ทิงแรดครับ คุณต้องเจ๋งจริงแกร่งจริง และแน่จริง ถึงจะยืนระยะได้ปรากฏว่าเคอร์เคสทำให้เราเซอร์ไพรส์มาก ผมรู้สึกว่านี่คือนักเตะ ที่ดีมากๆคนหนึ่ง เป็นการค้นพบแห่งซีซั่นของบอร์นมัธเลยก็ว่าได้นะครับ และแน่นอนครับ ยกเครดิตให้กับอิราโอรานะครับกุนซือของบอร์นมัธที่สามารถ จับเคอร์เคสลงเล่น ได้อย่างลงตัว แล้วก็สามารถพัฒนาเคอร์เคสให้กลายเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในเวทีพรีเมียร์ลีกสำหรับซีซั่นนี้ได้เลยนะครับ ผมกล้าพูดแบบนี้เพราะว่าในทุกๆเกมที่ได้ดูเคอร์เคสเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าโอ้โหไอ้หมอนี่มันไม่ธรรมดาว่ะ คุณสมบัติทุกอย่างที่เป็นแบ็กซ้ายเนี่ยไม่ได้ไปสองรองใครเลยนะครับ ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่น่าจับตาและก็น่าสนใจ เป็นแบ็กซ้ายสมัยใหม่ เป็นแบ็กซ้ายยุคใหม่ เป็นแบ็กซ้ายที่ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายในอุดมคติของกุนซือหลายคนหนึ่งในนั้นคือกุนซืออาร์เนอร์เพราะว่านี่คือแบ็กซ้าย ที่ชอบเน้นการบีบพื้นที่ และมีการครองบอลในเชิงรุก และสามารถเปิดบอลได้หลากหลายทาง มีมิติในการเปิดบอลที่ยอดเยี่ยมนะครับ จะเป็นการเปิดบอลยัดเข้ากลาง เปิดบอลกระแทกไปข้างหน้ารวมถึงการเปิดบอลโค้ง ในทุกพื้นที่ของสนามที่เขาได้อยู่ คือประจำการในริมเส้นจริงแหละครับ แต่ในหลายครั้งเราได้เห็นว่าในเวลาที่กองกลางของบอร์นมัธเนี่ยยืนต่ำ เคอร์เคสรู้เลยว่าในช่วงเวลานั้นเขาสามารถ ขยับผลักดันตัวเองไปข้างหน้าได้ แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายกองกลางตัวรุกได้นะครับในเวลาที่เขาได้เล่นเกมรุกบอกเลยว่ามันมาก เป็นแบ็กซ้ายที่สามารถเติมเกมรุกได้แทบจะทุกเวลา และยังสามารถถอยกลับมาวิ่งไล่กวดปีกคู่แข่ง ได้อย่างรวดเร็ว และเป็นแบ็กซ้ายที่แบบยามที่ไม่มีบอลแต่เคลื่อนที่อย่างชันฉลาดนะครับ พยายามหาพื้นที่ว่างให้กับเพื่อนร่วมทีมในการเปิดบอลมาหาเขาได้ คือเรียกได้ว่าเป็นการเติมเกมรุกช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมแทบจะตลอดเวลาเลยครับ การเลี้ยงบอลก็ติดเท้า สามารถตะลุยไปข้างหน้าได้แบบมีประสิทธิภาพ สามารถรับบอลลึก สามารถจี้บอลหาคู่แข่ง คือเป็นแบ็กซ้ายที่เอาตรงผมรู้สึกว่าครบเครื่องครับ เป็นแบ็กซ้ายสมัยใหม่ เป็นแบ็กซ้ายที่มีพลังงานเหลือเฟือมาก และจะเป็นแบ็กซ้ายที่มีอะไรดีๆให้เห็นอีกเยอะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งาน และเป็นแบ็กซ้ายที่ผมเชื่อว่ากุนซืออาร์เนอร์ชอบ เพราะว่าเล่นเกมรุกมันแล้ว ยังให้ความสำคัญในแง่ของเกมรับด้วยในเวลาเดียวกัน ซึ่งสามารถเป็นทายาทของร็อบโบได้แบบสบายๆเลยครับ คือถ้าเคอร์เคสเข้ามา เคอร์เคสสามารถเป็นตัวหลักได้เลยครับ ปรับตัวได้นิดเดียวครับ แป๊บเดียวพวกเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยฮะ มองตาก็รู้ใจ มีประสบการณ์ในเวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้ว รวมถึงเดี๋ยวก็จะมีพี่โซโบสไลเป็นพี่เลี้ยงชั้นดี ถูกต้องไหมฮะ ดังนั้นเคอร์เคสเป็นเบอร์หนึ่งเลย ผมให้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปพิสูจน์ตัวเองครับ เคอร์เคสสามารถยึดตัวจริงได้ ส่วนตัวสำรองที่คอย support หรือว่าแย่งตัวจริงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นร็อบโบหรือจะเป็นซิมิกาสก็ทำได้หมด ได้ทั้งสองทาง แต่ถ้าให้ดีร็อบโบควรต้องอยู่ และแย่งชิงตำแหน่งตัวจริง บางทีอาจจะปลุกไฟในตัวของร็อบโบให้กลายเป็นร็อบโบคนเดิมก็ได้ ใครจะไปรู้ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับ จุดเริ่มต้นยุคใหม่ของทั้งแบ็คขวาแบ็คซ้ายสำหรับลิเวอร์พูลที่จะไม่ใช่ชื่อเทรนต์และก็ร็อบโบอีกต่อไปนะฮะเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับ ขอบคุณคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนก็ช่วยกันด้วยนะฮะอย่าลืมติดตามคอนเทนต์ดีๆของไทย Eka Channel ต่อไปเรื่อยๆนะครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ